สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นุ่มจะมาแบบไม่รีบร้อนนะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำงานใน part ของวอร์ดนะคะวอร์ดคือหอผู้ป่วยในนะคะ แล้วก็หอผู้ป่วยนอกเขาเรียกว่า OPD นะคะ เพื่อน้องๆที่จบใหม่จะได้ตัดสินใจถูกนะคะ ก็ถ้าเป็นวอร์ดนะคะพี่เคยทำงานวอร์ดมาก่อนนะคะ ตั้งแต่จบมาก็ทำงานวอร์ดเด็กมาตลอดเลยนะคะวอร์ดเด็กเนี่ยการทำงานวอร์ดก็จะเป็นเวรเช้าบ่ายดึกเนาะก็ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ก็เป็นเช้าบ่ายดึกนะคะ ก็คือเช้าก็คือทำงานแต่8โมงจนถึง 16นาฬิกาบ่ายก็คือ 16นาฬิกาจนถึง 24นาฬิกานะคะ เวรดึกก็คือ 24นาฬิกาจนถึง8โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง อันนี้คือการทำงานวอร์ด ทีนี้เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะขึ้นเวรเนาะ ขึ้นเวรเสร็จปุ๊บ จึงจะมีหน้าที่นะคะในการเช็คเครื่องต่างๆ นานา น้องๆจะรู้เองเวลาขึ้นไปนะคะ พยาบาลจะมีหน้าเช็คอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่อง ช็อคไฟฟ้าหัวใจอะไรพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะรับเวรนะคะ8โมงเช้าเราก็จะรับเวรจากเวรดึกนะคะเขาจะส่งเวรให้เรานะคะ การส่งเวรก็คือเหมือนการเล่าอาการคนไข้นะคะ ว่าเวรเมื่อคืนนี้นะคะคนไข้มีอาการยังไง จากต่อเนื่องจากเมื่อวานของเวรก่อนหน้านี้เล่ามานะคะ ว่าคนไข้มีอาการยังไง คุณหมอให้การรักษาอะไรบ้างนะคะ คุณหมอฉีดยาตัวนี้แล้วคนไข้ยังมีไข้อยู่ไหมมีไข้แล้วให้อะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ทำงานตามโปรแกรมออเดอร์คุณหมอนะคะ คุณหมอจะสั่งฉีดยาตอนนี้ทำแผลตอนนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้การพยาบาลเท่าที่เราจะให้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งเวรลงเวรกลับบ้านนะคะ ถ้าสมมติว่ามีเวรดึกต่อก็ต้องขึ้นเวรดึกนะคะ ต้องมาตอนเที่ยงคืนเพื่อมารับเวรต่อจากเพื่อนนะคะ อันนี้คือรูปแบบการทำงานของ OPD คร่าวๆนะคะ ทีนี้ IPD นะคะ IPD ทำงานยังไงนะคะ IPD เนี่ย เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ IPD เนาะ ทีนี้ OPD นะคะ OPD ทำงานยังไง คือแผนกผู้ป่วยนอกเนี่ย เราจะทำงานแบบเช้าเย็นกลับนะคะ ไม่มีเวร รูปแบบเวรของ OPD ก็คือแผนกผู้ป่วยนอกนะคะ เราจะทำงานตั้งแต่8โมงเช้า ส่วนมากก็เลิก4โมงเย็นนะคะ แต่ถ้ามีเวรนอกเวลานะคะ จะไม่มีทุกวันนะคะ ก็จะมีเวรนอกเวลาจนถึงประมาณ2ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเวร เราจะได้เงินจากส่วนนี้นะคะ ถ้าเราขึ้นเวรนอกเวลาเยอะ เราก็จะได้เงินค่าเวรเยอะนะคะ แต่ถ้าเวรปกติเราจะไม่ได้ตังค่าเวรค่า OT นะคะ เราต้องไปรับจ็อบโดยการขึ้นเวรนอกเวลาแบบนี้นะคะ บางช่วงจะมีช่วงเช้าอย่างเช่น6โมงจนถึง8โมงเราก็มาแต่เช้าขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าชอบอะไรมากกว่ากันนะคะ ส่วนตัวนุ่มชอบ OPD มากกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องขึ้นเวรบ่ายดึก ไม่ต้องอดหลับอดนอนพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็การทำงานระหว่างอันไหนเหนื่อยกว่ากัน มันเหนื่อยคนละแบบนะคะ อย่างเช่นวอร์ดก็เหนื่อยอดหลับอดนอนเนาะ บางทียุ่งก็ยุ่งมากนะคะ แต่ถ้า OPD คือยุ่งตลอดเลยตั้งแต่ต้นเวรจนถึงคนไข้หมดต้องเคลียร์ให้หมดเป็นร้อยคนก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ